ถ้าคุณอยากจะได้เงินก้อนสัก100,000 เห็นว่าจะมีแต่สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นั่นแหละ ที่จะให้วงเงินตามกฎหมายกำหนด ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีสินเชื่อประเภทนี้อยู่ทุกที่ และแล้ววันนี้ที่นี่เขาก็มีนะ แต่ว่าน้อยคนนักนั่นแหละที่จะรู้จัก จุดเด่นเงื่อนไขเขาเนี่ยในการพิจารณาก็คือว่าไม่ใช้สลิปเงินเดือน ดอกเบี้ยก็เป็นแบบลดต้นลดดอก แล้วก็ถ้าเกิดว่าอนุมัติแล้ว โอนเงินเข้าบัญชีเดี๋ยวนั้นเลย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ขึ้นชื่อว่า Nano Finance วัตถุประสงค์ตายตัวก็เพื่อเป็นทุนในการประกอบธุรกิจอาชีพ ซึ่งที่นี่เขาก็อ้าแขนรับ แม้ว่าคุณจะเป็นร้านเล็กร้านน้อย จะจดทะเบียนหรือว่าไม่จดทะเบียนเขาไม่ได้แคร์ ทุกอาชีพธุรกิจใดก็ตาม รับเต็ม 100,000 บาทเท่าเทียมกัน ฉะนั้น Nano Finance เนี่ยเขาให้เงินก้อน มันก็เหมาะกับคนที่มีอาชีพค้าขาย ธุรกิจกิจการส่วนตัว แล้วก็ขอแนะนำนะ ให้รู้จักกับ ไอร่า Nano Finance ทำความรู้จักกันสักนิดนึง เขาเป็นของบริษัทไอร่าแอนด์ไอฟูจำกัดมหาชน ระดับมหาชนหรือว่าถ้าให้คุณนึกออกจริงๆ เขาก็จะเป็นเจ้าของเดียวกันกับบัตรกดเงินสดเอมันนี่นั่นแหละ ตอนนี้ไอร่านะเขาก็ได้เปิดช่องทางให้สมัครตามช็อปของเอมันนี่ ใครนะสามารถจะ walk in เข้าไปสมัครได้เลย เขาเองเนี่ยเร่งยอดสุดๆ เพราะว่าอยากจะได้ลูกค้า ฉะนั้นเนี่ยถือเป็นโอกาสดีมากๆ ช่วงที่เขาเปิดโอกาสแบบนี้นะ จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะผ่อนปลนเงื่อนไข แล้วก็มันจะง่ายกว่า มีโอกาสผ่านได้สูงกว่า ไอร่าเองเขาถูกกฎหมายนะ เผื่อใครยังไม่รู้ ส่วนคุณสมบัติของคนสมัครเนี่ย อายุ 20-60 ปี มีธุรกิจซึ่งทำมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า 1 ปี และคุณก็ควรจะหาคนค้ำไปด้วย เอกสารหลักๆก็คือสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาสมุดธนาคารหน้าแรก รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 6 เดือน สำเนาทะเบียนการค้าถ้าคุณมี หรือไม่ก็สัญญาเช่าทำธุรกิจที่คุณทำอยู่ก็ได้ รวมทั้งรูปถ่ายหน้าร้าน รูปถ่ายธุรกิจที่คุณทำอยู่ ขอให้เป็นภาพสี แล้วก็ถ่ายไม่เกิน 3 เดือน ที่สำคัญก็สำเนาเงินฝากของธนาคารหน้าแรก ซึ่งจะให้เขาเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีของคุณ จะเป็นบัญชีธนาคารเดียวกันกับที่คุณส่งรายการเดินบัญชีก็ได้ แล้วจะบอกว่าเอกสารทั้งหมดเนี่ยนะก็เอาตัวจริงไปด้วย เอาไปให้เจ้าหน้าที่เขาดูด้วย Nano Finance จริงๆ ก็ดอกเบี้ยเนี่ยก็ตามกฎหมาย ซึ่งปกติแล้วก็ไม่เกิน 33% ต่อปี ถือว่าค่อนข้างแพง แต่ถ้าคุณกู้มาต่อยอดธุรกิจมันก็พอได้ แต่ถ้าคุณกู้เอามาแล้วก็ใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ย ดอกเบี้ยอาจจะบานปลาย ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยจะเป็นแบบลดต้นลดดอกก็เถอะ ไอร่านาโน แม้ว่าเขาต้องการคนค้ำ ดูมันยุ่งยาก แต่ก็เชื่อว่าคุณเก็บไว้เป็นทางเลือกมันก็ดี ที่สำคัญแล้วมันไม่มีสมัครช่องทางออนไลน์ช่องทางไหนทั้งนั้น สมัครผ่านได้ช่องทางเดียวก็คือว่าที่สาขาเอมันนี่ทั่วประเทศเท่านั้น
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ